จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่เจ็ดจ้ะพี่น้องกุมภาพันธ์หกแปดเนาะจ้ะ วันนี้เขาป่าเนาะพญาคอนเนาะ
แมน
เขาป่ามาหาพักพักคอนแคนอีกเลยจ้ะพี่น้อง สิโศกสิมานบ่เนาะ เมื่อนั้นทักมาเขาก็ได้อยู่เนาะ
แมน
วันนี้ก็โศกมานบ่อันขี่รถมากลางทางพี่น้อง
กายทางมาเลี้ยวเห็นพอดีเนาะยาย
เดี๋ยวเห็นอันดอกคอนแคนพอดี
เออนั่นยอดมันเงาเลย เออ โอ้ย กองมามั้ง ข้างทางกัน
ปีนี้หายากเนาะพักคอนแคนเนาะ
เออเออ
มันบ่ออก ยาวแล้วนี่อยู่ข้างทางอันนี้ คนบ่เห็น
พอดีเป็นใส่ประคอ
กำลังแสบได้สั่ง
สองหยอด สองสอดอก กองมา ทำนี่ใส่ได้เลย
เอาเถอะ
โอ้โอ้ดอกนะ
ดอกมันบ่งามปานใดเนาะ
ดอกมะมุกปันไดเนาะ
ดอกบ่มกปานใด แต่ว่าก็แกงได้กินได้เนาะ เจ็บ ยังมาไกลเติบแล้วพี่น้องเขาเนี่ยหอดปลาขึ้นแขนด้วย แดดคักดีละพี่น้อง แดดแดด ยัง ผ่านพระลาน อืมก็ควนไฟนี่ยังมาเป็นหมอกตัว แดดแห้งมันนี้มาสองคนจ้ะ ลูกบ่ได้มา
ไฟใหม่ละบ่ทั้งไหนทั้งนี้
เขายานบ่ได้ <laughs> มาแล้วบ่มีเขา สิไปเบิ่งหมอง เห็นไหวนะพี่น้อง มันสิย่างบ่เนาะ แดดแดดคัก ยามกลางคืนก็อากาศเย็นคือเก่าจ้ะ ยามกลางคืนก็ยามมื้อเช้าอากาศเย็นคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันบ่ถึงขั้นหนาวแห้ง ย่างนำทาง โอ้ยวิทย์พระลานเป็นจังซี่แม่นป่าเขาจนแขนบัด วิทย์พระลาน พระลานนี่ก็กว้างเติบ แดดแห้ง เติมข้างแขนกัน
ยาวเนาะ
ไกลเติบจ้ะยาวเติบอยู่เนาะ
มันหักดอกบ่ใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดี๋ยว
นี่บ่
ย่างข้างในก่อนเสียง
อืม
เสียงสะท้อน เออ
นะยาวแล้วซั่น
กล้องเราไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอยู่ ก็ได้เอาแล้วทำ ดีว่าไงวะ
เบิ่งตุ่มก่อน
นี่บ่
บ่
นี่ไงก็เห็นอยู่หันนะ นี่บ่มีบ่อยู่นี่นี่ นั่นนั่นนั่นนะนั่งไปหัน ยังเห็นลายหยอดอยู่ นี่เด้โอ้ยไฟแรงหักนี่
โอ้นี่ เจ้าน่ะ
โอเค ก็เห็นอยู่
เอาคุณตาเด้อคน
นี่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 ทั้งปีก็เห็นอยู่
ฮะ ตรงนี้
เออนั่นน่ะข้างต้นนาเจ้าน่ะก็แม่นน่ะ
โอ้นี่ นี่นี่นี่ นี่แตก นะโอ้ยมันแตกอันดอกกันเนี่ย
แต่งาแล้ว
เออนี่แก่ละทั้งลุมนี่
รวมแก ก็คือหยอดแหลมๆได้พี่น้องนี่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 พ่อใหญ่ว่านี่กล้องมานี่นี่นี่
เออนี่
เออนั่นละ ว่าตัวนั้นเออตัวนั้นละ
เออของมันเบิดละ
นี่นี่ เออตัวนี้ยาวเลยนะเห็นบ่
ยอดบ่หมกบ่มีบ่ถึง
เนี่ยบ่หมกปานใด
เออ
คุณทั้งคุณ ก็เห็นอยู่
เห็นบ่
เออ
ยังเห็นเลย
เห็นอยู่กล้องมาทั้งที มีคนมาหาหลายอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้เนาะอันเดียวเนี่ยหยอดหนึ่งพญาพร
เออ
อันนี้ตัวตัวตัวจึงมาหันนะ เออ เออนั่นละ
มันออกดอก มันสิออกกลางเลยเนาะ
จอกลางแล้ว นี่ทั้งเทิงงานหนึ่งนี่
นี่บ่
นี่นี่งานตัวนี้ นี่
ตัวนี้บ่
อืม เออนั่นละ
เออนี่บ่
พูนพูนงานพูน โอ้ยาวกันเลยเก็บเอาโหลดสองดอก
สองดอกตัวนี้
เก็บเอาโหลด
เออ เอากองมา โอ้ยน่ะดิ
เห็นอยู่
โอ้ยหยอดงามเนาะอยู่นี่เนาะ
อืมโอ้ยน่ะ หยอดเนาะ
แล้วเอามาลงไกลๆนะ โอ้พอดีเลย
โอ้ย
แต่นั่นมีอยู่บ่ ง่าย โอ้คนนี้ออกข้างขางเนาะ ใช่ล่ะ นั่น โอ้ยอด แต่นั่นงามงาม ยอดมึงหมก ไปว่าคนมาท่านมาเนาะ คนมาเขาเก็บอาวุธแล้ว
วันมีบ่หลายดิ
เออมันมีบ่หลาย สองตัวนี้ สองสอง มันจะจบจบเลย สวยงามเลย
อุ้ยเนาะ หาอะไรอีกก่อน
หาเบิ่งเบิ่ง
ยังไม่ยายหยอดเลย
อ๋อนี่ สองสอง อุ้ย
ใส่ใส่ส่วน
เอาเอาเห็นก่อน
ใส่
นั่นดินั่นดิ
โอ้นี่
เออ
โอ้สองตัวนี้
นั่น สองเนาะ นั่น
ต้นละดอกเนาะ ต้นละดอกด้วยพี่น้อง
ต้นละ
เอางาละดอกป่ะ
ต้นนี้มีอยู่สองดอกของตัวนี้ นี่บ่ทั้งพุ่น พี่พี่บ่ทั้งพี่ เห็นบ่บ่บ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่ หาเบิ่งดู
ไป
นี่นี่ก็บ่มีเลย
ไปป่าใหม่เรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ต้องหันมีจ้ะเขาเก็บหยอดเนาะ
แม่น
เขาเจ็ดเขาเจ็ดสอด บ่ไร หาหมังใหม่เรื่อยๆจ้ะ พี่น้องก็สร้างมากะ ก็สิบ่ได้ดอกพี่น้องขอโทษหลายๆ ปีนี้เขาคนแค้นมันออกบ่หลาย
เพราะว่าอากาศหนาวเพิ่นบ่มักเนาะ
บ่มักอากาศหนาว อากาศร้อนยังเป็น เนาะ
แม่น
เพราะว่าอากาศหนาว แต่ว่าดอกไม้ชนิดอื่นหันเป็นหลายบัด อันดอกคอนแคนหันบ่ บ่เป็น
เพิ่นเพิ่นบ่มักอากาศหนาว
อืม
เอา
ใช่ล่ะ โอ้ เออ
ยาวแล้วเนี่ยยอดนี่
เออยาวล่ะ เอาคิดเอาเลย ใช้สองหยอดจ้ะ
นี่ดิ ต่ำได้ส่ง
นี่เด้ยังห้อยคนเอา เออบ่แม่น
คนเอา แต่ว่าให้หยอดหน่อย
เอาหยอดมาที่ไหนข้างละเดี๋ยวข้างหน้า
เนี่ย
ข้างหน้าสอง โอ้หยอดหนึ่ง
เนี่ยไม่อยากเลย เนี่ยเนี่ย เห็นล่ะ เออซ้ำนี่ยังขี้ลายซ้ำนี่ไข่อยู่เนาะ มันเริ่มหยาบไปแล้วเงา เอามาอีก มองเขาก็เอานี่ดิ นี่
ใส่
นี่ เห็นบ่
มันนี่ก็เป็นปลาได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่ออก ปีกายออกบ่สุดต้นเนาะ
ปุ่นทั้งปุ่น มั้งที่จะมีอยู่ หาไว้บ่ได้เด้อเพิ่น มองได้คนออก โอ้ยหาไป
ของดีหายาก <laughs> ปีนี้หายากอีดี
ต้องแก่หายาก
ทุกปีหามายากดอกพี่น้องเอ้ยเข้าป่าได้ก็ได้เก็บ ปีนี้หายากอีดี มันบ่มี
นี่บ่ล่ะ
บ่
โอ้ยน่าสั่นเลย
โอ้ยดอกสัน
บ่เอาดอก
ปูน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 ข้างหน้าปูน
นี่เด้
ปูนไปข้างหลังเจ้าปูน
จนออกดอกกันเนาะ
ปูนเออ
เห็นหรอ
ปูนข้างหลัง
นี่บ่
เออ เอาบ่ มันสุดยาวซะหน่อยแน่นั่นสุดมันยาวซะหน่อยแน่นั่น
ดอกนี่ นี่ได้สิแตกงาได้บาน
สุด เออสุดยาวเลยนั่นมันบ่บ่ยาวนะ มันสั้น
ที่ ที่ตายเลยอุ้ยเนาะ ออกหลายที่ตายตาย
เต็มวันแล้ว
มีไหมมีไหม
บ่มีเลยบ่ ไปเก็บเอา เก็บเอามาเออ
อืมจนจนจนออกงาแล้ว
เตียงาแล้ว
เริ่ม อืม เอา เอา เป็นเงาเลย
เออตัวนี้สีงามๆอยู่
พูด มันแตกงาอุ้ยหยาบเด้อบานเนี่ย คือว่าที่
เก็บตำๆเวลาเขาเอาออดเอามันจังบ่แก่นะพี่น้อง คือว่าคือบ่เก็บเอาตัวมันอ่อนๆเขาเก็บเอาเหงาเลยเลยเพราะว่าที่เขาสิได้เมื่อนะ เขาจังไปหักเอา
รอบนึง
เออมันกำลังสิออกบ่นี่เหรอ
เนี่ย
นั่น
แแล้ว
นี่พี่น้องกำลังเป็นอีกเป็นได้นี่นี่นี่กำลังมานี่
มันเป็นลื่นเป็นลื่นเนาะ มันมันเป็นทีเดียว
โอ้ปีนี้มันสิออกสาบ่เหรอ
บ่บ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น
ออก เท่าไหร่ เออเออเออมามา
โมเน่เลยล่ะ
เป็นก็เป็น คอยทยอยออก
นี่แกก็เบิ่งที่กับนี่นี่
คุณอะไร
นี่นี่เก็บมาเบิ่ง นี่อันหนึ่งสองอันตัวนี้ นี่นี่เพราะว่าสิเป็นที่นี่นะเห็นบ่นะ นี่มันเป็นแดงๆผมยังสิพี่น้อง
เออ
มันสิเป็นช่วงเดือนมีนาอยู่ว่าจ้าคือ ปีนี้เพราะว่า อากาศหนาวมันยังสิอากาศร้อนมันยังสิออกเริ่มออกให้เด็กตัวเถิง อันเดียว
โอ้ย
อากาศร้อนมันสิเริ่มออกใหม่มาอย่างเนี้ย เพราะว่าก็เห็นมันกำลังสิออกไง ออกอีกแล้ว
ตั้งตัว
เก็บไปนี่ก่อน นี่บ่ทางคุณ สิออกใหม่บ่ เป็นแขน ว่ามันสิออกอีกแล้วนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ เพราะว่ามันสิออกอีกเลยนี่ มันมามาอากาศหนาวบ่คนแขน อากาศร้อนมันสิเริ่มเป็น
เดี๋ยวเด้อ
เออ ปลาบางหันก็ได้กำหนึ่ง หมองเล็กๆน้อยๆจ้ะ ก็ได้ไปกิน เป็นฟอนที่พาไปถึงแถวตีนผูกอ่ะ ที่เบิ่งว่า แถวสูงๆมันสิออกมานะจ๊ะ แถวนี้ดินละหาบดินดินหลาบจ้ะพี่น้อง ไปหาเบิ่งหมอง ตีนตีนเขาอะนะ แถวสูงๆเบิ่ง ปลามันออกหมองสูง ปลาก็หกหกเลย เป็นเกลืองหินจ้ะพี่น้อง อืมช่วงหนาวฝนก็สิมาลบฝนอยู่นี่ยางฟืนยางไฟ มันเป็นเกลืองนะ คนกับส่วนในไร่เติบอยู่ด้วยนี่ไร่คนเติบอยู่นี่ นะเกลืองมันง่ายเลย เป็นเข้ากันบานพี่น้อง เขาแถวตีนตีนนี่แหละ ตีนเขา ดอกเบิ่งกัน บ่มีก็จังว่าสิโง่มือ หน้าเบิ่ง ดอกหมอกจองนำพี่น้อง หมอกจองพี่นี่ เป็นดอกบ่ พี่น้อยก็ถึงฤดูการเก็บหมอกจองได้พี่น้องเดือน ไปเดือนมีนานี่ก็แม่นละ หมู่คนคือว่าเป็นดอกลายแท้ ไอ้ก่อนก็ขึ้นมาเบิ่งอยู่ ดอกเบิ่ง ต้นใดมันเป็นหมาก โอ้ต้นใดมันเป็นดอกนะ อย่างของเขา มาหอดล้างเขาล้างติว่าเป็นล้างเขาดอกตีนมันเนาะ
แม่น
ตีนเขาจะพี่น้อง
โอ้ยอดป้านี่ยอดเงาเนาะ
เอาซ้ำกัน โอ้ยเป็นหน่อยเนาะ
เออปีนี้เป็นหน่อย
โอ้ยเหงาแท้
เหงาเนี่ยวะ
เนาะผ่านแห้งทำนี่ คุณ ได้ละ แค่นี้ว่ามีบ่ เอาไปผัดที่หมูเนาะ
โอ้ แซ่บ
ผัดน้ำมันหอย เสียบหวาน
ยอดนี้งามคัก
โอ้ย
โอ้ โอ้ อย่างเต็ม
ไปหาเรื่อยๆที่นี่บ่แถวนี้บ่ได้บ่
ไป จังว่าติล่ะ
ต้องตำกับเป็นได้เพิ่นถึงสิเป็น หย่อนจนออกกลางจ้ะ เปลืองออกกลางล่ะ ยังมาตั้งกว้างตั้งไกลยังเห็นอีกบ่ ยังเห็นอีกหยอดหนึ่งโอ้ อ๋อ
หาหมูมัน แต่ว่าหยอดงามอยู่เนาะ หาหมู
มองได้เราก็เก็บไปกินที่ป่า ไปก่อนผ่า ปีนเขาเลยพี่น้อง พุ่น สั่นแฮง เพิ่นว่าสิไปเบิ่งดอกบักจอง ไปเบิ่งไว้ มองได้มีดอก ยามเป็นหน่วยเฮากะ มาหาเบิ่งนะนะพี่น้อง สิจับบ่ อุ้ยสั่นแฮง ย่างเรื่อยๆ ว่ากันแข่งกันได้กำนึงจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยมี มันสิออกเป็นบางป่า บางยอม เขียมก็ยังหลายเขียม สิมาเอาเขียมอยู่พี่น้องจังมื้อ เอาไปไว้ ยามว่างเขาก็เฮ็ด แถวนี้ดอกเขียม แต่ว่ายายกรมามาเอาดอกแถวนี้ มามาเอาดอกมันมันยางไกล สิไปอัน มองรถไกลๆรถนะ มันยางบ่ไกลนะนี่เสียงยางยายกรพามานี่ยางไกลแฮง เมื่อย พาปืนเขาแล้วพี่ อยากไปเบิ่งดอกบักจองว่าซั่นยายกรว่า ยามนี้บ่หมากจองกำลังเริ่มเป็นดอกจ้ะ ปลายเดือนมีนาเมษา ก็ได้เก็บละดอกดอกสุกมันน้อยสุกมันนะพี่น้อง หมากสุกมันก็ออกก็สุกละ เก็บผักคอนแคนแล้วก็เก็บหมากจองไปดูฤดูกาลไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ตั้งปีก็เก็บหมากจองผอมเก็บเห็ดผอมเด้พี่น้อง ปี
หามึงรอบักจองปะ
ปีใดมันผลดี ผลดีกะ เห็ดก็ออกพร้อม หมากจองเลย ส่วนพญาควันมาเอาเคียมอีกอยู่ เฮ็ดบ้านบดดอกพี่น้องแต่ว่าอยากเอาไปไว้นะ ยามว่างเขาก็เฮ็ด เมื่อใดเขาบ่ได้เข้าป่า อยู่บ้านเขาก็เฮ็ดนะ ไอ้ก่อนสารหวดจ้ะพี่น้อง สี่ห้าสามสี่ใบละ
นี่นะเก็บเห็ดละโงกนี่
แถวนี้บ่
นี่ดิ ละโงกออกด้วยเลยเนี่ย
แถวนี้บ่เฮ็ดละโงกออก เฮานี่ลงมาอยู่บ่
โอ้โห
เจ้าบ่ลงมา
เราก็มาคือกัน
เห็นบ่
นี่คนหนึ่ง มันนกเอียงขึ้นมา
มีดอกบ่ละหมากจอง แล้วต้นหมากจองบ่ตัวนี้บ่แม่นบ่
เอ้ยกูบอกจอง แม่น
ถ้ามาหอดพี่ได้พี่น้องตีนเขาสิหอดร่างเขาเด้ได้นี่
งานเขาเลย ตาเฮ็ดตัวใส่
ฮะ
ตาเฮ็ดตัว
ปลาเฮ็ดละโงกบ่ใช่นี่
โอ้ยเห็นละโงกขาว นั่นดิเห็นละโงกอีหยัง
เฮ้ยหม่องใดเขายังจื้อบ่ทันได้อยู่
โอ้ข้าวว่ะ
ตอนใดวะ
นี่กบก มาพี่จะไม่ทั้งไปชื่ออะไรแล้ว
โอ้พี่
เออ
ผู้เกี่ยวหน่อยนี่บ่นี่
เออ เดี๋ยวหน่อยเนาะไปไปพูดเนี่ย
โอ้ยมาหอดพี่ตัวนี้พี่น้อง นี่ก่อนพามาหอดปลาเห็ดพี่ตัวนี้ มองเก็บเห็ดนี่หอดรังเขาแล้วพี่น้อง มาเลาะปลาคักๆไว้เหมือนนี้ เนาะมาจะก่อน เห็นดอกเคียมก็อยากได้อีกแล้วพี่น้องเด้อ ส่วนพญาก่อนมาเอาอยู่ เอาไปกับบ่มีแนวใส่จ้ะพี่น้องบ่ได้เอากระสอบมานำ นี่แต่หมากเอาดอกแคม อุ้ยงามๆเลยกำลังงามๆเลยคนนี้ อุ้ย หลายแห่ง แต่แคมพี่น้องเฮ็ดมีกวด ลีออกมาหน่อยจากอัน
มึงเริ่มแตกกลางแล้วเนาะ
เริ่มแตกกลางแล้ว
นั่นนี่
นี่บ่ ตัวนี้เลย
นี่นะ นั่นนี่ก็ มือ
ลงจากเขามาแล้วพี่น้องแล้วก็ลงมา พากันย่างกลับ หาไปเมื่อนั่น บ่มีเนาะ เห็นอยู่บ่ อันนั้นก็ยังก่อนบ่ มาเกียงคือหน่อไม้นะเห็นมีหน่อไม้นอนึงอยู่หัน
เรื่องหน่อยเห็นนี่บ่ อ๋อนี่ไง
หย่อนบ่ใหญ่ปานใด
นี่
อืม
เอาไปซะ บ่มี
บ่มี ไปตัวไหน
นี่ละงานนี่
ไป ตัวนี้บ่
เออ แล้วเป็นตัวถือก็ นั่นยอดหนึ่ง
เอองามเลยนะ
อ่านด้วนงาม เดี๋ยวเก็บเอาเนี่ยก่อน เก็บเอาเนี่ย
แต่ว่าหันห้าห้าอยากคือเหลือเกิน
เออ
ห้าอยากแห้งก็มันมันทองคำมาโหลดโอ้ย
อืมยอดหนึ่ง
หย่อนบ่ใหญ่ เอาโหลดแล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปแกง
นี่ละ
เออเก็บมาโหลด เก็บพระเดไปแกงใส่หน่อไม้ ไปแต่คนมา บ่ได้ได้เนาะ
เนี่ย
มาเก็บผักคนแขนนี่ไล่แต่อันคนขึ้นมา ขึ้นมาซื่อๆบ่ได้นะพี่น้อง
อ๋อพอได้แกงอยู่เนาะ
แม่น ไปพยากรณ์ยัง พากันเมื่อแล้วพี่น้อง บ่มานบ่พยากรณ์
เนาะ
บ่มานพี่น้องเลาะเมื่อยแห้ง
หมานหมานเลย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคุณ ข้างหน้าก็เป็นเขาเขา เป็นเขาติดกันเลย มีแต่ป่าเฮ็ดแต่พี่น้องข้างเขาเนี่ย ย่างกาป่านนี่ เป็นเงาเงายังไงหรอกเนาะ เป็นคือฝนสิตกนี่ ประมาณเลยมันนี่พี่น้องเอ้ย นี่พอคนแข่งกำเดียวนึง พี่น้องนางใส่ไม่แห้งก็นอนพยาคอน จังยางต่อ เมื่อยแห้ง มึงเบิ่งพอคนแข่งเฮาพี่น้องเอ้ยยางไกลหนึ่ง พอคนแข่งอือ
ทำนั่นบ่
ไอ้กำเดียวนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากะแกงอิ่มได้ซ้ำนี่เนาะ แกงอิ่มอยู่ดอก ไปแกงใส่หน่อไม้นะ ตึกหนวดก่อนยายก่อนแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้เกิดเทละนอ หดน้ำเกิดอีกแล้วนอหนึ่งก็สิไปแกงใส่ นี่แหละ เนี่ยพี่น้องตัวนี้มันตัวนี้ว่าแม่นดอกตัวนี้ยา นี่
เฮ็ดฝ้ายเนาะ
ไอ้ก่อนรีเอามาสองกำ เนี่ย ไปเอาอีกไปจักหยาเนาะเอามาไว้ ตามบ่หันเฮ็ดบ่หันออกนะ แม่พุ่นนะ ไปกำหนึ่งเอาไปแกงก็สิอิ่มอยู่ดอกพี่น้องแกงใส่น้ำยะนางใส่หน่อไม้แน่ ใส่ซ้ำนี่ละ ย่างบ่ไกลนึงมันปีนี้มันบ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ยเอาก็สิลาพี่ละน้องเลยเนาะ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel วันหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ